ชาวบ้านแห่กราบไหว้ต้นไม้มีนอ งอกออกคล้ายฐานพระพุทธรูปใกล้ถ้ำหลวง วันที่ 15 มีนาคม ที่วัดพระธาตุจอมนาค ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านจ้องวัด หมู่ 9 ตำบลโป่งผา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ติดกับถ้ำหลวง อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน พบว่าชาวบ้านต่างพากันไปกราบไหว้บูชาต้นตะเคียนต้นหนึ่ง ที่มีความสูงประมาณ 10-15 เมตร อายุกว่า100 ปี ซึ่งยืนต้นอยู่กลางวัด เนื่องจากตรงลำต้นที่สูงเหนือพื้นขึ้นไปประมาณ 4-5 เมตร ได้ปรากฏส่วนของเนื้อไม้คล้ายนอ แต่มีลักษณะเป็นวงกลมโผล่ออกมาจากกลางลำต้นทำให้ชาวบ้านเห็นว่าเป็นเรื่องแปลก และยังบอกกล่าวกันว่ามีลักษณะเหมือนฐานขององค์พระพุทธรูปด้วย จึงพากันไปกราบไหว้ โดยเฉพาะต้นไม้ที่อยู่ภายในวัด และใกล้กับลานจอดรถของสถานที่ท่องเที่ยวคือ ขุนน้ำนางนอนหรือสระมรกตและถ้ำหลวงด้วย ทำให้มีผู้คนแวะเวียนไปเยือนมากขึ้นเรื่อยๆ และบางคนก็พากันตีเลขเด็ดไปต่างๆนานานางนภาสรธาตุการ ผู้ใหญ่บ้านจ้องวัด และชาวบ้านต่างเล่าว่า ต้นไม้ดังกล่าวยืนต้นอยู่ภายในวัดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ แต่ชาวบ้านก็เพิ่งมาเห็นหน่อไม้ รูปทรงเหมือนฐานพระพุทธรูปดังกล่าว มาได้เพียงไม่กี่วันมานี้เอง เนื่องจากมีการบูรณะจัดทำบันไดขึ้นวัดที่ติดกับลานจอดรถของหมู่บ้าน เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวไปเยือน ได้มีโอกาสแวะเวียนไปยังวัดของหมู่บ้านบ้าง ที่ผ่านมาต้องเดินอ้อมทำให้ไม่สะดวก กระทั่งมีเหตุบังเอิญ เพราะช่างก่อสร้างบันไดได้พบเห็นหน่อไม้รูปทรงประหลาด งอกออกมาจากกลางลำต้น จึงได้บอกกล่าวกับชาวบ้านให้ได้รับทราบในที่สุดดังกล่าวนางนภาสรกล่าวต่อว่า รูปทรงหน่อไม้ที่งอกออกจากลำต้น เหมือนฐานของพระพุทธรูปอย่างมาก ทั้งๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชาวบ้านพากันมากราบไหว้สักการะเหมือนเป็นพระพุทธรูปองค์หนึ่ง กระนั้นถือว่าเป็นความเชื่อและเคารพสักการะเป็นส่วนบุคคล และตนก็ไม่อยากให้มีความงมงายในเรื่องนี้มากดังนั้นหากท่านใดไปดูแล้วคิดว่าเหมือนก็สุดแล้วแต่จะพิจารณา หรือหากท่านใดคิดว่าเหมือนก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนไป เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสถานที่ดังกล่าวเป็นที่ตั้งของพระธาตุจอมนาค ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่พื้นที่ดังกล่าวมากกว่า รวมทั้งยังอยู่ใกล้กับดอยนางนอน ส่วนที่เป็นศีรษะของนางนอนอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ